นี่ นี่เฮาปี้งซี้นเนาะ เฮานี่ปุกไว้เพื่อมันมีความฮ้อนเนาะ ปิ้นมาเลย ปี้งซี้นงัวเนาะ เฮ็ดแจ่วปูไว้แล้ว คั่นเครื่องด้วยเกลือ แป้งนัว น้ำปลา ซีอิ๊ว ซีอิ๊วอันแม็กกี้ รสกลมกล่อมเนาะ แล้วกะรสเนื้อเนาะ แล้วกะมีพริกไทยกะหรี่เนาะ เฮาดีแท้เฮาตำผักเทียมใส่เด้เนาะ นี่บ่ทัน <laughs> ฟ้าวเด้ ตำผักเทียมคั่นใส่เนาะ จะหอมตื่ม กินนำกันเด้อ บ๊ายบาย